สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องการฝึกจิตนะครับ ดูว่ามีอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วจะไปสู่ความสงบจริง ๆ ได้ยังไง เราจะอ้างอิงจากคลิป สนุกแต่ไม่สบาย สบายแต่ไม่สนุก ของหลวงพ่ออำนาจโอภาโสเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ก็คือเราจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน แล้วก็ดูมุมมองที่น่าสนใจจากคลิปนี้ เพื่อให้เข้าใจเรื่องการฝึกจิตแล้วก็อุปสรรคต่างๆ ชัดเจนขึ้นนะคะ
ครับผม
หลักๆ ก็จะเน้นเรื่องธรรมชาติของจิตเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ตัวกิเลสเครื่องกั้นที่เรียกว่านิวรณ์5แล้วก็ดูว่าหลวงพ่อท่านแนะนำวิธีพิจารณาหรือว่าวิธีจัดการกับมันยังไงบ้าง
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่จุดแรกเลย ที่ว่าเป็นอุปสรรคสำคัญ คือนิวรณ์5นี่แหละครับ มันเป็นยังไงขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นิวรณ์5เนี่ยก็คือเครื่องกั้นจิต 5 อย่างนะคะ ข้อแรกเลยคือกามฉันทะ อันนี้ก็คือความพอใจในพวกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่มันดึงใจเราออกไปข้างนอก ในคลิปเปรียบเหมือนหมาแทะกระดูกอะค่ะ คือเพลินอยู่กับความคิดจินตนาการแต่ไม่ได้มีเนื้อหาสาระจริง ๆ เท่าไหร่
อ๋อครับครับเห็นภาพเลย
ค่ะ ตัวที่2ก็พยาบาท อันนี้คือความร้ายความไม่พอใจลึกๆ ที่มันคอยกวนใจเราอยู่
อืม
3 คือทีนมิทธะ อันนี้เป็นความหดหู่เสื่องซึมค่ะ เหมือนจิตมันป่วย ไม่มีแรง ไม่อยากทำอะไร ท้อแท้ท้อแท้
เหมือนหมดพลังงานไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย 4 คืออุทธัจจะกุกุจจะ ตัวนี้คือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แบบคิดไปเรื่อย คิดถึงอดีตบ้าง กังวลอนาคตบ้าง วุ่นวายไปหมด
ตัวนี้เจอบ่อยเลยครับผม
ใช่ไหมคะ มันจะเกี่ยวกับความรู้สึกหรือเวทนาที่เราไม่ชอบใจด้วย แล้วสุดท้ายข้อ 5 วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในทางปฏิบัติในคำสอน แบบเอ๊ะ มันจริงหรอ จะทำได้หรอ อะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งตัวนี้ต้องแก้ด้วยปัญญาการพิจารณาหาเหตุผลค่ะ การที่เรารู้จักชื่อรู้จักหน้าตาของนิวรณ์พวกนี้ ก็เหมือนเป็นก้าวแรกที่จะเริ่มจัดการมันได้ค่ะ
การที่รู้ว่ามันมีชื่อเรียกแบบนี้นี่เองทำให้เราเหมือนมีเป้าหมายให้สังเกตชัดขึ้นนะครับ แล้วพอเรารู้จักมันแล้วเนี่ยแหล่งข้อมูลแนะนำให้จัดการยังไงต่อครับ แค่รู้ชื่อมันคงยังไม่พอเนาะ
ใช่ค่ะ รู้ชื่อนี่แค่เริ่มต้นเลย สิ่งสำคัญคือการกลับมาตรวจสอบใจตัวเอง คือแหล่งข้อมูลจะเน้นเรื่อง 5 ขั้นตอนเกี่ยวกับนิวรณ์แต่ละตัวเลยนะคะ 1 คือต้องรู้ว่าตอนนี้มันมีอยู่ในใจเราหรือเปล่า 2 คือถ้ามีเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม
3 คือแล้วเราจะละมันไปได้ยังไง 4 คือพอละได้แล้วเนี่ยมันจะไม่กลับมาอีกณขณะนั้นเพราะอะไร และ 5 คือ การที่มันหายไปเนี่ยเกิดจากอะไร
อ๋อ เป็น step เลยนะครับ
ค่ะ เช่น ถ้าเราฟุ้งซ่าน อุทธัจจะ ก็ลองถามตัวเอง ตอนนี้ฟุ้งไหม ตอบในใจว่าฟุ้งมี ฟุ้งเพราะอะไร เช่น กังวลเรื่องงาน จะวางยังไง กลับมาอยู่กับลมหายใจไหม อยู่พิจารณาอะไร ใจสงบลงหรือยัง เริ่มสงบแล้ว ทำไมถึงสงบ อ๋อ เพราะกลับมารู้ตัว เพราะเห็นว่ากังวลไปก็ไม่ช่วย อะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ละเอียดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ กระบวนการนี้มันช่วยให้เรารู้ทัน แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาความจริง คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมาช่วยคลายมันออกไป
ไอ้5ขั้นตอนนี้เป็นเครื่องมือที่ ทำให้เราลงมือปฏิบัติกับใจตัวเองได้จริงจังขึ้นเลยนะครับ น่าสนใจมาก ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับชื่อคลิปพอดีเลยใช่ไหมครับ สบายแต่ไม่สนุกสนุกแต่ไม่สบาย มันดูขัดขัดกันอยู่นะครับ อันนี้หมายถึงอะไรครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นความขัดแย้งที่น่าคิดมากเลยนะคะ คือแหล่งข้อมูลอธิบายว่า ความสงบจากการภาวนาเนี่ย แม้มันจะให้ความสบายทางใจจริงๆ คือมันสงบ ไม่วุ่นวาย ไม่กระวนกระวาย
ครับ
แต่ในมุมของกิเลสหรือความเคยชินทางโลกเนี่ย มันไม่สนุกเอาซะเลย เพราะมันไม่มีอะไรมาเร้าใจ ไม่มีสีสันเหมือนโลกข้างนอก
อ่าฮะ
ในทางกลับกันไอ้ความเพลิดเพลินทางโลกต่างๆ นานาเนี่ย แม้มันจะสนุกถูกใจกิเลสชั่วครั้งชั่วคราว แต่บ่อยครั้งผลที่ตามมาคือความไม่สบาย อาจจะเดือดร้อนวุ่นวายหรืออย่างน้อยก็เหนื่อยใจ
จริงด้วยครับ
ค่ะ การภาวนาเนี่ยเลยต้องอาศัยการปรับมุมมองใหม่ ให้เราหันมายินดีในความสงัด หรือที่เรียกว่าวิเวก ความสงบภายในที่มันประณีตกว่าความสุขแบบโลกโลกอะค่ะ ซึ่งเป้าหมายปลายทางก็คือ สภาวะที่เรียกว่านิพพาน ว่า
ไอ้ความสงบนั่นน่ะมันเป็นเหมือนฐานต่อยอดไปสู่ปัญญาที่ลึกกว่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ สมาธิหรือความที่จิตมันตั้งมั่นสงบเนี่ย เป็นเหมือนฐานที่แข็งแรงมากนะคะ ในคลิปชี้ว่า แม้จะเป็นสมาธิระดับต้นๆ อย่างประถมฌานก็ตาม ก็เพียงพอแล้วที่จะใช้เป็นฐานในการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนา
ครับ
คือใช้จิตที่นิ่งๆ สงบๆ นั่นแหละค่ะ มาพิจารณาประสบการณ์ตรงของเราเอง พิจารณาสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
ใช่ค่ะ เหมือนเราแยกส่วนประกอบของตัวเราออกเป็น 5 ส่วน คือรูป ร่างกาย เวทนา ความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆ สัญญา ความจำ สังขาร ความคิดปรุงแต่งต่างๆ แล้วก็วิญญาณ การรับรู้ผ่านตาหูจมูก ลิ้นกายใจ
อืมหืม
พอเราพิจารณาด้วยจิตสงบจะเริ่มเห็นว่า ทั้ง 5 อย่างนี้มันไม่เที่ยงเลยนะอนิจจัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไปทุกขัง แล้วมันก็ไม่มีแก่นสารอะไรที่เป็นตัวเราจริง ๆ ให้ยึดเลยอนัตตา
ประเด็นเรื่องอนัตตาหรือความไม่มีตัวตนนี้ผมว่าน่าจะเป็น หัวใจสำคัญเลย แล้วก็ดูจะท้าทายความเข้าใจเรามากที่สุดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นเป้าหมายสูงสุดเลยก็ว่าได้ คือการเห็นให้แจ้ง เห็นให้ชัดถึงความจริงข้อนี้ ว่ามันไม่มีตัวตนถาวรจริง ๆ อยู่เลย แม้แต่ความคิด ความรู้สึก หรือคำว่าเราเนี่ยมันก็เป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราว อาศัยเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้น
ครับ
ในแหล่งข้อมูลมีวลีหนึ่งที่คมมาก คือไม่มีชื่อใครในความจำก็ก่อกรรมไม่ได้
โอ้โห
ค่ะ มันชี้ให้เห็นภาพว่า ถ้าเราไม่ไปยึดติดอย่างเหนียวแน่นกับชื่อ หรือสมมุติบัญญัติต่างๆ ความคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับฉันของฉัน ตัวเขาเรื่องของเขา ถ้าเราไม่ยึดตรงนี้เนี่ย การสร้างเหตุแห่งทุกข์หรือกรรมเนี่ย รวมถึงวงจรการเวียนว่ายตายเกิด มันก็จะค่อยๆ คลายลงหรือจบลงได้ เพราะมันไม่มีผู้ยึดที่จะเป็นคนก่อหรือคนรับผลอีกต่อไปแล้ว
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าอุปสรรคสำคัญในการฝึกจิตก็คือนิวรณ์5นี่เอง ซึ่งเหมือนเป็นม่านหมอกในใจเรา แต่เราก็มีเครื่องมือคือการพิจารณาตัวเองตามความเป็นจริง 5 ขั้นตอน เพื่อจะรู้ทันแล้วก็ค่อยๆ คลายมันออกไป เป้าหมายก็ไม่ใช่แค่สงบเฉยๆ แต่เป็นปัญญาที่เห็นความจริงสูงสุดว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตนให้ยึดถือ ซึ่งจะนำไปสู่ความสงบที่แท้จริงได้
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะ ก็อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ ให้ลองกลับไปสังเกตในชีวิตประจำวันของเราดู ว่าเวลาเราทุกข์ใจ ขัดใจหรือวุ่นวายใจเรื่องต่างๆ เนี่ย บ่อยครั้งแค่ไหนที่มันมีต้นตอมาจากการที่เราไปยึดติดกับชื่อ ความคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับตัวฉันของฉันหรือตัวเขา เรื่องของเขา
อืม น่าสนใจครับ
ลองสังเกตดูค่ะ การที่เราเริ่มรู้เท่าทันความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ แม้จะเล็กๆ น้อยๆ ก็อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ เลยนะคะ ในการนำหลักการที่เราคุยกันวันนี้ไปปรับใช้เพื่อลดความทุกข์ในชีวิตจริงของเราได้ค่ะ